เรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของ Digital Wallet ทำไมถึงต้องเลื่อนเราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะทำ Digital Wallet เฟสสามเนี่ยนะคะให้เป็นรูปแบบของดิจิทัลจริงๆเลยนั่นคือเหตุผลแรกที่จะทำเนี่ยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อให้ประชาชนเข้าใกล้กับเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่มีเรื่องของ tariff นะคะกำแพงภาษีสหรัฐยังไม่มีเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็มีการท้วงติงอย่างชัดเจนนะคะมาจากทางสภาพัฒน์แล้วก็จากธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นคอมเมนต์ที่เราก็ต้องรับฟังแน่นอนว่า feedback จากประชาชนด้วย feedback จากฝ่ายค้านด้วย feedback จากทุกๆคนนะคะก็ต้องเอาความเห็นทุกคนมารวมกันแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลบริหารจัดการซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราทำเรื่องนี้มาก็เป็นงบตั้งแต่วางตั้งแต่ปีที่แล้วละเพื่อมาเข้างบในปีนี้นะคะงบนี้เนี่ยจะ หมดภายในเดือนกันยานี้ก็สามสิบกันยาใช้งบนี้ไม่ได้แล้วเราก็เลยคิดว่าพอเรื่องที่จะมีงบก้อนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างซึ่งเราต้องถอยออกมาแล้วแล้วก็มองภาพรวมว่าเมื่อมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรกเนี่ยเราต้องมองเป็นภาพของทั้งประเทศก่อน ว่าอะไรล่ะที่ทำให้เงินก้อนนี้ช่วยคนทั้งประเทศได้ดีที่สุดเราก็เลยเลื่อนเฟสสามไปถามว่าพูดมาเลยนายกจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกพูดไม่ได้ค่ะถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้น เหตุการณ์มันดีขึ้นเราก็ยังอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้อยู่เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อนแล้วสิ่งที่เลื่อนวันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนว่าเงินก้อนนี้เนี่ย หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะคะ ก็เอาไปทำอะไร เราก็จะทำในเรื่องอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของน้ำค่ะภาพใหญ่ในเรื่องของน้ำเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกๆคนในประเทศ อย่างที่เราเจอกันมาแน่ๆเลยนะคะเรื่องแรกน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมเนี่ยลำบากทุกจังหวัดนะคะกรุงเทพเองก็โดนน้ำท่วมไปด้วยนะคะมากน้อยแล้วแต่ปีสลับกันไปนะคะฝนตกมาบางทีเราก็ต้องดูว่าน้ำปล่อยไปทางไหนจังหวัดนี้โดนสักพักอีกจังหวัดหนึ่งก็โดนต่อประเทศเพื่อนบ้านกับเราโดนเราต้องคุยกันทุกระบบทุกรูปแบบทุกทุกภาคส่วนนะคะต้องต้องแก้ไขอย่างบูรณาการเท่านั้นปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเราแล้วก็เป็นมานานแล้วนะคะซึ่งต้องใช้งบประมาณอย่างมากในการแก้ไข เงินส่วนหนึ่งในก้อนนี้เนี่ยเราแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะเพื่อที่จะให้เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งลดลงอย่างที่ที่ฉันเคยได้พูดไปค่ะว่า ทราบค่ะว่าฝนมันมาทุกปีเราก็ห้ามไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยทำอย่างไรให้ความเสียหายหรือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงทุกๆปีอันนี้คือเป้าหมายนะคะของรัฐบาลว่าทำยังไงให้มันลดลงทุกปีอีกอย่างก็คือน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค อันนี้สำคัญมากถ้าวันนี้คนในเมืองดูคลิปนี้อาจจะบอกว่าฉันไม่มีปัญหาเรื่องนี้โอ้โหแต่มีอีกหลายพื้นที่ค่ะที่มีปัญหาในเรื่องนี้ยังไม่มีน้ำดื่มสะอาดใช้เลยนะคะที่จะบริโภคเข้าไปเนี่ยแล้วน้ำก็ยังเป็นต้นทางของทางเกษตรอีกด้วยซึ่งเกษตรคือพื้นที่ส่วนใหญ่ ของประเทศที่ทำรายได้ให้เกษตรกรให้ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆคนเนี่ยสามารถมีผลิตภัณฑ์ส่งออกมีผลผลิตส่งออกให้กับประเทศได้เป็นหาเงินเข้าประเทศได้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เราต้องใช้เงินก้อนนี้อีกส่วนหนึ่งเพื่อจะไปดูแลในเรื่องของน้ำน้ำกินน้ำใช้น้ำท่วมน้ำแล้งอุปโภคบริโภคและในเรื่องของน้ำน้ำก็ต้องมีสำหรับน้ำเพื่ออุตสาหกรรมด้วยนะคะไม่ว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพวกเซมิคอนดักเตอร์มีอะไรต่างๆที่เข้ามาลงทุนกันมากมายเนี่ยน้ำก็จำเป็นอย่างยิ่งเรื่องต่อมาที่ต้องใช้อีกสำคัญแน่นอนเรื่องของคมนาคมเส้นทางถนนต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทำให้การติดต่อ ของพี่น้องประชาชนเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นทั้งในประเทศและเชื่อมระหว่างประเทศสำหรับการเดินทางใช่สำหรับการขนส่งซึ่งสำคัญมากๆนะคะเพื่อที่ถ้าเราทำเรื่องนี้เนี่ยการขนส่งของเราจะสะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นสมมุติว่าเรามองในภาพภาพหนึ่งว่าภาพของเกษตรกรที่จะต้องส่งของที่มีวันหมดอายุ ไปยังต่างประเทศไปยังจังหวัดอื่นๆนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบ และเราคิดว่ามันสามารถจัดการได้ในระยะสั้นนี้ในเดือนกันยาเนี่ยเราสามารถเบิกงบเนี้ยไปใช้เพื่อแก้ปัญหาที่ค้างค้างอยู่และอย่างรวดเร็วและชัดเจนอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเห็นผลอย่างแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งท่องเที่ยวค่ะการท่องเที่ยวคือรายได้หลักของประเทศซึ่ง จะพูดไม่ได้เลยว่าเงินก้อนนี้จะไม่ให้ท่องเที่ยวต้องให้ค่ะ ดิฉันมีโอกาสนะคะได้ไปเซี่ยงไฮ้นะคะก่อนได้รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีนะคะ ดิฉันแปลกใจมากเพราะว่าเราก็เคยได้ยินมาว่าเออประเทศนั้นประเทศนี้ของห้องโน้นห้องนั้น ดิฉันไปเซี่ยงไฮ้ล่าสุดมานะคะ ห้องน้ำทุกที่สะอาดมากนะคะสะอาดมากจริงๆ ตึกลาบ้านช่องสะอาดมากโมเดิร์น เปลี่ยนไปหมดเลยไม่มีสภาพที่น่ากลัวไม่มีสภาพที่แบบสกปรกเข้าไม่ได้ ไม่มีเลยนะคะเป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวอย่างดิฉันเนี่ยรู้สึก ว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยล่ะ ยังมีที่ตรงนั้นอีกเยอะมากน้อยแค่ไหน เงินส่วนนี้ค่ะจะไปช่วยในเรื่องนั้นที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมที่เป็นที่ชาวต่างชาติมาเห็นบ่อยๆแล้วเขาจะไปโฆษณาปากต่อปากให้เราได้อีกเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างมากเช่นกันซึ่งเงินก้อนนี้ สามารถเบิกแล้วก็ไปทำให้ตรงนั้นเปลี่ยนแปลงได้อีกเรื่องคือเรื่องของความปลอดภัยเราจะทำในเรื่องของ ซี ซี ที วี ที่อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเพราะเราจะได้ให้ต่างชาติเนี่ยเขาไว้ใจว่ามาประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครามเป็นอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆก็ต้องถูกดูแลถูกมองเห็นและตำรวจก็เห็นอยู่เสมออันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลมองในภาพรวมว่า ก้อนนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ให้เป็นรายบุคคลแล้วภาพรวมของประเทศจะได้อะไรและต้องได้จริงๆต้องเกิดขึ้นจริงๆค่ะ บางคนถามต่อว่าอ้าวเรื่องพื้นฐานพวกนี้ ถ้าไม่มีเงินที่ย้ายมาจากดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไม่ทำหรอ ทำค่ะ ยังทำอยู่เสมอ แต่ว่าเรื่องนี้ที่ได้มาเนี่ยเรารีบคิดเป็นแผนระยะสั้น ซึ่งดีเลย พอเราได้เงินก้อนนี้มาเนี่ยเรามีแผนระยะกลางและระยะยาวต่ออยู่แล้ว แต่มันต้องใช้เวลานะในการที่จะเห็นที่เป็นรูปธรรม แต่ก้อนนี้ค่ะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมในระยะสั้นนี้เลย อันนี้คือคำตอบค่ะ ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่คิดก่อนเราคิดค่ะ เราเรียงลำดับความสำคัญว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามา เราก็ต้องถอยว่าเรื่องไหนสำคัญต่อคนหมู่มากได้มากที่สุดก่อนเลย แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ องค์ประกอบเหล่านี้เป็นพื้นฐานของโครงสร้างทางสังคมทั้งสิ้น และก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยค่ะ และหัวข้อต่างๆที่ฉันได้กล่าวมาเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคมนาคมเป็นเรื่องทำเรื่องน้ำเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย ก็ใช้ทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรคนทั้งนั้นก็จะเกิดการจ้างงานทั้งระบบนี้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นแผนต่อไปในระยะยาวนี่คือประโยชน์ที่จะได้จากการย้ายการเลื่อน ดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามค่ะ